สวัสดีค่ะ คลิปนี้คือเป็นการคลิปแก้คอจักรยานนะคะ ในกรณีที่ขนส่งนะคะ ลูกค้า ไม่ได้ระมัดระวังในการจัดส่งนะคะ อาจจะทำให้คอของรถนะคะ ไม่ตรงกับตัวรถแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะมาทำวิธีการแก้ไขให้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าจัดทรงดัดคอเล็กน้อยนะคะ ให้ตรงนะคะ ดูนะคะว่ามันตรงหรือยังนะคะ ตัวนี้คือจับดัดได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าตรงแล้วนะคะ เราจับคอให้อยู่กับที่นะคะ และใช้หกเหลี่ยมนะคะ ขันตรงคอให้แน่นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าตอนที่ลูกค้าจัดทรงให้ตรงมันยากเล็กน้อย ลูกค้าก็คือคลายน็อตตัวนี้ แล้วก็จัดทรงให้ตรง ตรงเสร็จลูกค้าก็ขันน็อตให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ ใช้น็อต หกเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ขันให้ตรงให้แน่นค่ะ ปกติค่ะง่ายๆค่ะ คอไม่ได้คดล้อไม่ได้เบี้ยวนะคะ แค่นี้นะคะ